สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววินิตา หิรัญขันธ์นะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหกสามศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายโครงสร้างเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ Musée des Confluences ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะตัวอาคารภายนอกนะคะ เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมตัวนี้นะคะ เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์และก็พิพิธพิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยาค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ อยู่ตั้งอยู่ในเขตที่สองเรียงโรนาของฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะตัวอาคารจะอยู่ตรงปลายที่บรรจบของแม่น้ำสองสายค่ะ ก็คือ ฟรอนซ์กับ จอนส์ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ติดอยู่กับ Autoroute เอ เจ็ด นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของพัฒของโครงการที่พัฒนาขึ้นใหม่ขนาดใหญ่ของย่านคอนเฟอเรนซ์ค่ะ การออกแบบสถาปัตยกรรมนะคะ Deconstructivist ซึ่งกล่าวกันว่ามีลักษณะคล้ายกับก้อนเมฆคริสตัลค่ะ ตัวอาคารนะคะจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ไร้รูปทรงที่ตายตัวค่ะ คอนเซปต์ของอาคารก็คือก้อนเมฆคริสตัลค่ะที่ลอยอยู่บนแหลมของแม่น้ำสองสายที่บรรจบกันอยู่ อันนี้เป็นลักษณะตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งจะมีการจัด lighting ที่ทำให้รู้สึกเหมือนว่าตัวอาคารกำลังลอยอยู่ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยกับที่มีแม่น้ำอยู่ด้านหน้าด้วย แล้วก็โครงสร้างที่เด่นออกมาตรงด้านเนี่ยค่ะตรงข้างสถาปัตยกรรมนี้นะคะ สูงตั้งกว่า สี่สิบสี่ เมตรค่ะ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และกว้าง แปดสิบสาม เมตรค่ะ พื้นที่ทั้งหมดรวมกันมีมากกว่า สองหมื่นสองพัน ตารางเมตรค่ะ ซึ่งผู้ที่สร้างสรรค์โปรเจกต์นี้ก็คือนี่ค่ะ เป็นชื่อบริษัทสถาปนิกสัญชาติออสเตรเลียนะคะ ก่อก่อตั้งโดยวูฟพิกค่ะ ซึ่งตัวอาคารนะคะจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ธรรมชาติแล้วก็มนุษยวิทยาค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะจัดแสดงเนื้อหาที่ดูน่าเบื่อให้ออกมาสร้างสรรค์แล้วก็ล้ำสมัย โดยใช้พื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตร จัดให้เป็นนิทรรศการถาวร สี่นิทรรศการค่ะ อันนี้เป็นนิทรรศการแรกนะคะ เกี่ยวกับ Special of Web of Life ส่วนอันนี้จะเป็น Social Society Human แล้วก็เกี่ยวกับพวกลักษณะของมนุษย์ค่ะ อันนี้เป็นส่วนต่อมานะคะ Original The Story of the World ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น Eternal Vision of the Beyond ซึ่งรูปที่หนูนำมาจะเป็นรูปตัวอย่างของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ค่ะซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโลกตั้งแต่ทฤษฎีกำเนิดโลกอย่างบิ๊กแบงค่ะแล้วก็สู่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในยุคต่างๆจนถึงโลกอนาคตค่ะ แล้วก็ ภายในถูกออกแบบให้เป็นนิทรรศการแบบไม่เป็นทางการซึ่งกระตุ้นทำให้คนสามารถเดินเข้าไป รับงานออกแบบจากมุมต่างๆได้ด้วยค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งความรู้นะคะต้องพัฒนารูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนให้เป็นเกตเวย์ที่โดดเด่นค่ะ อาคารที่โดดเด่นอย่างแท้จริงเกิดขึ้นจาก รูปทรงที่เกิดจากรูปทรงเลขาคณิตใหม่ค่ะ สิ่งสำคัญเกี่ยวกับแนวคิดคือการไหลของผู้คนที่เดินเข้าชม ไปยังเมือง พอยดู คอนเฟอเรนซ์ค่ะ ซึ่งแนวคิดการพัฒนาอาคารที่สามารถสัญจร ไปมาได้อย่างเปิดเผยซึ่งจะลอยอยู่บางส่วน บนฐานรองรับค่ะ โดยพื้นฐานแล้วอาคารประกอบด้วยสามส่วนค่ะตั้งอยู่บน ฐานที่ยกขึ้นเพียงเล็กน้อยเนื่องจากอยู่ ใต้เอ้ยระดับน้ำอยู่ใต้ดินสูงค่ะ หอประชุมสองแห่งค่ะสำหรับสามร้อยยี่สิบเจ็ดและ ร้อยยี่สิบสองคนค่ะ พื้นที่ทำงานซึ่งใช้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมสำหรับโรงเรียนโดยรอบ ตั้งอยู่ในห้องเก็บ ถัดจากห้องเก็บของแล้วก็ห้องปฏิบัติงาน ในการผลิตนิพิธภัณฑ์ในนิทรรศการ ตัวโครงสร้างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นการ เว้าลงไปของโครงสร้างค่ะแล้วก็จะใช้ตัวเสาที่เว้าลงไปอะค่ะเป็นตัวรับน้ำหนัก ซึ่งโครงสร้างนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็ก ในพลาซ่าด้านล่างที่ยกสูงขึ้นจนเกือบจะบินได้ เป็นโชว์รูมที่มีคานยื่นออกมาเป็นส่วนๆ ลวดลายคลื่นแสงของพื้นผิวของทะเลสาบ ขนาดเล็กสะท้อนให้เห็นด้านล่างของอาคาร คาเฟ่ด้านบนเฉลียงที่สามารถเข้าถึงได้ฟรีอยู่จะอยู่บนสุด แล้วก็อาคารทางเข้าที่เป็นหยดน้ำอะค่ะ โครงสร้างนี้จะเป็นโครงสร้างรองรับ รูปแบบพัฒนามาจากกระแสน้ำเชี่ยวที่เกิดจากการบรรจบกันของแม่น้ำทั้งสองสายค่ะ แรงโน้มถ่วงนี้ช่วยทำให้ลดน้ำหนักของโครงสร้างเหล็กทั้งหมด ทำให้อาคาร สามารถตั้งอยู่ได้ แนวคิดที่พัฒนาขึ้นนะคะ จากบริษัทของออสเตรียมีพื้นฐานมาจากแนวคิดในการสร้างพิพิธภัณฑ์ ที่แทนที่จะขัดขวางการเข้าถึงธรรมชาติก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างองค์ประกอบ ทางโครงสร้างและธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์ได้รับการออกแบบให้เสมือนเป็นสะพานผู้เข้าชมสามารถเข้าห้องโถงและพื้นที่ภายในได้โดยไม่ต้องซื้อบัตรผ่านประตูหรือว่าเข้าชมนิทรรศการค่ะ เมื่อมองจากภายนอกนะคะแทนที่จะ เป็นด้านหน้า อาคารหลักพิพิธภัณฑ์นำเสนอแง่มุมต่างๆมากมาย ซึ่งก่อให้เป็นโครงสร้างที่ลื่นไหลและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งจะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งของผู้ชมค่ะ อันนี้คือโครงสร้างที่เป็นหลังคาอยู่ข้างบนนะคะ การได้สัมผัสกับอาคารที่เป็นวิธีการสำรวจแนวคิดของพิพิธภัณฑ์โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมเป็นการแสดงแนว กายภาพของความสมดุลระหว่างภายในและภายนอกอดีตและปัจจุบันธรรมชาติและวัฒนธรรม เช่นเดียวกับสายน้ำของแม่น้ำ โรนและเซาส์นะคะ ซึ่งไหลมารวมกันเป็นระยะทางหลักกิโลเมตรหลังจากบรรจบกันพิพิธภัณฑ์มีส่วนร่วมในสภาพแวดล้อมมากที่สุดเท่าที่จะอธิบายได้ มีการออกแบบสถาปัตยกรรมให้ใช้งานได้สูงและปรับเปลี่ยนได้เพื่อรองรับประชาชนทั่วไป ตลอดจน จัดเก็บและจัดแสดงคอลเลกชันต่างๆ นอกจากฐานที่ตั้งแล้วเหมือนสะพานบนตอม่อแล้ว ยังประกอบด้วยสององค์ประกอบที่แตกต่างกันโถงอนุสาโถงอนุสรณ์ สถานของพิพิธภัณฑ์ที่อาบด้วยแสงซึ่งรู้จักกันในนามคริสตัลเข้าสู่เมืองต้อนรับเมืองของเขาเป็นที่ตั้งของนิทรรศการถาวรและก็ชั่วคราวค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของทิศทางลมนะคะแล้วก็แสงแดดที่สะท้อนออกไปค่ะ อันนี้เป็นลักษณะการสัญจรภายใน เนี่ยค่ะคือแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกันส่วนตัวสถาปัตยกรรมก็จะตั้งอยู่ตรงแหลมที่ยื่นออกมาตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของแม่น้ำทั้งสองสายด้วยแล้วก็มีการใช้โครงสร้างที่ดูแปลกตาเพื่อทำให้มีความดึงดูดมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นรูปด้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าด้านหน้าค่ะส่วนนี้จะเป็นด้านที่ ติดอยู่กับทางแม่น้ำทำให้เห็นลักษณะที่ เป็นรูปทรงไม่ตายตัวค่ะเป็นลักษณะเหมือนก้อนเมฆแล้วก็แต่ละมุมที่ผู้ที่รับชมอะค่ะจะได้ความรู้สึกที่ต่างกันด้วย แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้าโครงสร้างอาคารค่ะ ที่เว้าลงไป อันนี้เป็นลักษณะแปลนด้านบน เป็นหลังคา อันนี้เป็นชั้นสี่ค่ะรองลงมา ตอนนี้ก็เป็นชั้นที่สองนะคะ อันนี้เป็น ground floor ค่ะแรก อันนี้คือโครงสร้างที่เว้าลงไป จะอยู่ตรงด้านริมขวามือของอาคาร ลักษณะการเว้าลงไปก็จะไม่ได้เว้าตั้งแต่ชั้นบนสุดลงไป คือจะใช้พื้นที่แค่ตรงเฉพาะส่วนที่อยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นพื้นที่ล่างที่สุด นี้คือจุดที่ ตัวเว้าลงไปอะค่ะฐานมันจะตั้งอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นภาพ section ค่ะ ลักษณะของอาคาร จะมีอยู่ตรงตำแหน่งที่อยู่ใต้ดินด้วย อันนี้คือโครงสร้าง ลักษณะของโครงสร้างก็จะมีการแบ่งเป็นสามชั้น ก็คือชั้นแรกเป็นโครงสร้างหลักค่ะแล้วก็จะมีโครงสร้างที่สองเป็นโครงสร้างที่มาช่วยรับน้ำหนักอีกทีแล้วก็อันสุดท้ายเป็น กระจกค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ